5 สิ่งที่คุณควรรู้ก่อนติด wall charge ที่บ้านครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ oattech ครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ wall charge กันนะครับ ว่าที่บ้านเนี่ยก่อนที่เราจะพิจารณาว่าจะติดหรือไม่ติดเนี่ยมันมีหลายอย่างนะครับที่เราต้องพิจารณาครับก็คือมี 5 สิ่งนะครับผมรวบรวมมาให้นะครับ อย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของมิเตอร์นะครับผมก็คือขนาดของมิเตอร์เนี่ยเป็นขนาดเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นตรงบ้านของผมเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าเกิดผมไม่ได้มีวงจร2อ่ะผมสามารถติดได้นะเพราะว่าของผมมันเป็นแบบดิจิตอลนะครับก็คือเป็น5/100นะครับแต่บางบ้านเนี่ยจะมีประมาณ 15 4 5อย่างเงี้ยผมว่าเล็กไปนะครับถ้าเกิดเป็น 30/100อะไรเงี้ยอาจจะโอเคนะครับเดี๋ยวทุกคนเนี่ยบางบ้านเนี่ยเป็น3เฟสนะครับก็คือดีเลยนะครับสำหรับการใช้งานนะครับก็ลองเช็คมิเตอร์ที่บ้านดูดีๆก่อนนะครับเพราะว่ามันต้องมีค่าเสียค่ามิเตอร์เนาะค่าเปลี่ยนค่าลีกนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการติด wall charge ที่บ้านเนี่ยบางทีมันบานปลายครับอย่างเช่นเราเปลี่ยนจาก 15 15 เป็น 30/100อะไรเงี้ยมันก็มีค่าใช้จ่ายการเปลี่ยนมิเตอร์อีกแล้วก็เป็นเรื่องของแบบเปลี่ยนเป็น TOU ไหมไม่เปลี่ยนเป็น TOU อะไรเงี้ยทุกคนลองพิจารณาดีๆนะครับเพราะว่า เรื่องมิเตอร์นี่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็มันไม่สามารถติดแบบผมได้แล้วก็คือเป็นมิเตอร์2เนี้ยไม่สามารถทำได้เพราะว่าบ้านผมมันจะมี2มิเตอร์ ก็คืออันนี้ตัวที่1แล้วก็อันนี้เป็นตัวที่2นะครับของผม แต่ถ้าเกิดคุยกับการไฟฟ้าเนี่ยแล้วก็ติดมิเตอร์ลูกที่2เนี่ยก็จะเป็นผลที่ดีกว่านะครับ แต่อย่างสเปคของตัว wall charge ของผมนะครับก็คือเป็นมิเตอร์ 15 45 นะครับเป็นแบบ TOU นะครับแล้วก็ที่บ้านเนี่ยเป็น 5/100 นะครับเป็นดิจิตอลครับส่วนที่2นะครับก็คือเรื่องของ ระบบวงจร2นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับของตัว wall charge ซึ่งทุกคนเนี่ยต้องมีไม่งั้นจะติด wall charge ไม่ได้นะครับก็คือเป็นตู้นี้นะครับ กับ ระบบทั้งหมดนะครับที่พวกเราเห็นนะครับก็จะเป็นท่อขึ้นไปตรงนี้นะครับไปที่ ตัว แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสายดินอย่างเงี้ยทุกคนอันนี้คือ ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าวงจร2นะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มประมาณ 9,000 ถึงประมาณ 12,000 13,000 นะครับขึ้นอยู่กับระยะทางแล้วก็ อะไรต่างๆนะครับที่เป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ
คือจริงๆทุกคนถ้าทุกคนไม่ได้ทำตรงนี้คือเราอะทำไกลยอมรับเพราะว่ามันเป็นแบบคืออันนี้คือเป็นแบบว่าโซนที่ขายของของคุณแม่เนาะก็จะมีตุ๊กตามีอะไรเงี้ยที่ทุกคนเห็นนะคะทุกคนเราก็เลยสามารถที่จะติดตรงนี้ได้ตรงเดียวแต่ถ้าสมมตินะถ้าบ้านเบลเนี่ยสามารถที่จะติดตรงนี้ได้นะคะหรืออะไรอย่างเงี้ยลองหาที่ที่แบบล่มๆติดได้อย่างเงี้ยทุกคนไม่เกินเท่าไหร่นะ
ไม่เกิน 20 เมตร
ใช่
ไม่เกิน 20 เมตรจะอยู่ในระยะที่เขารวมติดตั้งนะครับตรงผมประมาณ 20 กว่าเมตร
ประมาณ 9,000เนาะ
9,000 บาทนะครับแต่ผมจะเกินประมาณ 10,000 นิดๆเนาะ
ประมาณมัน 12,000
ประมาณ 12,000 นะครับเพราะว่าเกินมัน
เกินมา2 เมตรปะ
2-3 เมตรประมาณนี้เขาคิดตามเมตรประมาณ200มาประมาณนี้ครับ
ใช่ประมาณนั้น
นะครับก็อยู่ที่ว่า เลือกตำแหน่งติดตรงไหนก็โอเคแล้วก็เข้าสู่เรื่องถัดไปก็คือเรื่องของระยะนะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือเรื่องของระยะตรงติดตรงเนี้ยก็คือเรื่องตะเกียบแหละว่าติดตรงไหนอะไรยังไงมันควรจะอยู่ตรงไหนใกล้รถไหมอะไรเงี้ยครับ
เขามีหนึ่งคำถาม คือทำไมอันนี้เราต้องทำเพิ่มทำไมเราอันนี้มันก็เหมือนข้างบนทำไมเราถึงไม่เอาข้างบนเลยถ้าเกิดว่าไอ้ข้างบนมันว่างทำไมเราถึงไม่เอาข้างบนนะคือมันจะมีแบบนี้อยู่ข้างบนด้วย ทำไมเราถึงรวมกับข้างบนไม่ได้
คือมันอย่างนี้คือทุกคนว่าทำไมมันต้องแยกออกมาเพราะว่าเราต้องการที่จะเวลาเรามีปัญหาเรื่อง เครื่องนี้มันใช้พลังงานเยอะทุกคนในการใช้งาน เวลามันดึงไฟจากตัว ถ้าเกิดเราไปต่อกับตัวมิเตอร์ในบ้านเนี่ย บางทีมันมีปัญหา มันดึงไฟเยอะเกินไฟในบ้านดับ
อ๋อมันจะ
อะไรเงี้ย
คัดเอามันตะคัดเอามันตก
มันจะดึงมันจะเอาตัดเขาเอาตกเขาเอาตกอะไรเงี้ยมันสเปคมันใช้ไฟเยอะอะทุกคนเครื่องเนี้ยใช้ไฟเยอะมากนะ มันเยอะจริงๆประมาณมันคือ7กิโลวัตต์อะเนาะเครื่องเนี้ยมันค่อนข้างใช้สเปคเยอะ นะครับก็เลยต้องแยกวงจร2ออกมาและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราป้องกันเรื่องของไฟไหม้อะไรเงี้ยไฟฟ้าลัดวงจรต่างๆได้ดีกว่าเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะควบคุมตัวนี้เลยมันไอ้ตัวนี้มันคือกล่องควบคุมเนาะมันคือกล่องควบคุมไฟนะครับตู้ไฟก็คือกล่องควบคุมไฟซึ่งมันค่อนข้างจำเป็นนะครับ สำหรับ ไม่ว่าเราจะแต่ว่ามีมิเตอร์2หรือมันไม่มีนะทุกคนต้องเตรียมไว้เพื่อเตรียมตัวไว้สำหรับการชาร์จนะครับ
ใครบอกว่าแถม wall charge ฟรีนะคะ เขาไม่ได้แถมตัวนี้ให้นะคะยังไงก็ต้องจ่ายอย่างต่ำๆก็
ตัวนี้ไม่ฟรีนะครับ
9,000 บาทนะคะทุกคน ดังนั้นก็ต้องพิจารณาด้วยว่าใช้คุ้มหรือเปล่า ใช้บ่อยไหม ถ้าแบบอาทิตย์หนึ่งชาร์จทีอย่างเงี้ยอาจจะไม่คุ้ม
ไม่คุ้มแล้วก็เกี่ยวกับว่ามัน match กับมิเตอร์ด้วยไหมนะก็คือกลับไปที่เรื่องแรกเลยคือมิเตอร์มันหมด match ไหมติดได้ไหม ติดแล้วมันแบบตัวนี้มันใช้พลังงานเยอะนะต้องบอกก่อนมันมากกว่า 15 45 แน่นอนนะเพราะว่าตัวสเปคของผมก็ 15 45 แล้วนะครับก็ฝากไว้พิจารณาอีกเรื่องหนึ่งเนาะอะไรอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องต่อมาก็คือจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือเรื่องของตัวชาร์จเนี่ย พยายามคิดเรื่องของที่จอดรถในการชาร์จดีๆ เพราะว่าอย่างบ้านผมเนี่ยผมติดตรงนี้ใช่ไหมเวลาผมเอาท้ายเข้าเนี่ย มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันไกล
มันไกลต่อตัวรถของผมมากเพราะว่าสายตรงเนี้ยทุกคน ก็คือมันยาวแค่5 เมตรนะ เนี่ยมันจะยาวแบบแค่เนี้ยแบบทั้งหมดเนี่ยมันยาวแค่เนี้ยทุกคน เนี่ยมันยาวแค่นี้เองอะ เนี่ยอาจจะไกลกว่านี้ได้ไม่เท่าไหร่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสาย เวลาชาร์จไม่ควรจะตึง เพราะว่าถ้าเกิดตึงปุ๊บ ไฟฟ้าเนี่ยเวลามันไหลอ่ะมันจะแบบว่ามันจะไม่ flow แล้วมันจะทำให้ เหมือนแบบ มี loss rate เหมือนมี loss ในการชาร์จเหมือนเสียไฟฟรีอ่ะ
แต่มันจะไม่เกิดไฟไหม้ถูกต้องไหม
มันไม่จะเกิดไฟไหม้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันจะทำให้สายร้อนด้วยใช่ก็คือข้อเสียของมันคือถ้าเกิดมันตึงสายมันจะร้อนด้วย
แล้วสายร้อนแล้วมันทำไม
สายร้อนก็ไม่มีผลดีสายละลายดิ
แล้วมันจะเกิดไฟไหม้ได้ไหม
ใช่มันเกิดไฟไหม้ได้
หรอ
สายไฟไหม้สาย
แต่เรามีสายดินแล้วนะ
ไฟไหม้ไฟรั่วฮะ
เราติดตั้งสายดินแล้วทำไมถึงไฟไหม้
ก็มันละลายไง ละลายปุ๊บมันก็ช็อตอะไรเงี้ยมันก็จะลัดวงจรอะไรประมาณเนี้ย หรือว่าไฟไหม้มันก็มีโอกาสมากกว่ามันไม่ไหม้หรอกในความรู้สึกคือถ้าตามทฤษฎีแล้วมันก็คงจะไหม้ได้เนาะแต่ถ้าเกิดในความเป็นจริงคือมันละลายแล้วมันก็เจ๊งไงมันเจ๊งปุ๊บเปลี่ยนตัวนี้ก็เท่าไหร่แล้ว
อืม
นะครับค่าใช้จ่ายแต่มันไม่ควรที่จะตึงเวลาชาร์จแบบตึงมากๆไม่ควร เลยนะครับมันควรจะเป็นระยะที่แบบ ใกล้ๆชาร์จอะไรเงี้ย นะครับแล้วก็อันนี้เนาะคือเรื่องที่แนะนำมากๆก่อนที่จะติด wall charge นะแต่ตัวนี้สำคัญ
จบยัง เขามีอีกเรื่องหนึ่งนะเขาคิดออก
อ่ะ
ก็คือ ถ้าสมมติว่าไม่ได้แถม wall charge ล่ะ
อ๋อ สมมติว่าทุกคนไม่แถม wall charge นะก็คือสามารถที่จะไปหาตามกลุ่ม ev ได้นะบางคนเขาไม่ได้ใช้ wall charge แล้วเขาได้สิทธิ์ wall charge มา สามารถไปซื้อสิทธิ์ wall charge เข้ามาได้
แล้วถ้าแบบไม่ซื้อสิทธิ์
นะครับ
wall charge อยากไปซื้อยี่ห้อที่มันแรงกว่านี้หรืออะไรอย่างนี้ได้ไหม
สามารถทำได้ก็คือมันจะมี 2 อย่างก็คือซื้อ wall charge มาเลย ก็คือตัวนี้เนาะอันนี้คือตัว wall charge ก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 10,000 บาทเนาะประมาณนี้นะครับสเปคก็ถ้าเกิดซื้อติดตามกลุ่มก็ประมาณ 7-8 พัน 9,000 นะครับมีตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปแต่ถ้าเกิดจะซื้อเองก็ประมาณ 9,000 ขึ้นไป 8,000 9,000 ขึ้นไปนะครับแล้วแต่สเปค
หรือว่าจะอีก choice หนึ่งก็ได้ไม่อยากติดวงจรสองเนาะ
หรือว่าอีก choice หนึ่ง
ก็คืออีก choice หนึ่งก็คือ
สมมติว่าไอ้แต่ไอ้ตัวเนี้ยยังไงก็ต้องเสียนะทุกคนไอ้ตัวเนี้ยควรจะมีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่
เอาเหรอ อ๋อ
ก็ควรจะมี เพราะว่า เผื่อมารับวงจรเนาะเราป้องกันไว้ก่อน
อืม แล้วอีกอันหนึ่งคืออะไร
อันหนึ่งคือมันจะมี choice หนึ่งนะครับ สมมติว่าเราไม่เอา
อืม
wall charge สามารถสมมติเราเอาวงจร2มาแล้วมาเป็นปลั๊ก
อ่า
มันเป็นปลั๊กเต้าเสียบ
แล้วไปเป็น
ปกติ
portable charger
เป็น wall charger เราก็จะมี ตัวเอาหายไปไหนแล้ววะ
อยู่ในรถปะ
อ๋ออยู่ในรถนะครับ
นี่ไงข้างล่างนี่ไหม
ใช่นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ
แล้วก็ไปเก็บเป็น portable charger นะคะ emergency นะคะเราต้องเก็บไว้ในรถนะคะไม่ใช่ไว้ตรงนี้
นะครับ โดยปกติทุกคันจะมีแถมอันนี้เนาะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าไม่เอาเข้ารถมันก็ไม่สามารถใช้ได้นะคะ
มันก็ไม่มีค่าไงครับเราไว้ตรงนี้ทำไม
ใช่ค่ะ โอเค
ก็คือตัวนี้มันเป็น portable charger ก็คือมันจะเป็นหัว ยังไงวะแป๊บนึงนะอันนี้นี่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 
หัว นี่ไง
มันจะเป็นหัวแบบนี้เนาะสามารถเอาไปชาร์จแบบ AC ได้เลยนะครับแบบ
อันนี้จะส่วนใหญ่จะแถมมาทุกคัน
ส่วนใหญ่คือคิดว่ามีทุกคันนะครับ คิดว่ามีทุกคัน
แต่มันจะช้ามาก
แต่มันจะช้ามากก็คือแต่นี้ผมบอกจะมี choice ที่2นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ซื้อ wall charge เราสามารถซื้อตัวนี้มาเพิ่มได้ ซึ่งตัวนี้แบบดีๆ ก็มีที่ใช้เร็วกว่าตัวแบบอย่างเงี้ยมีเหมือนกัน
เร็วกว่า แล้วจะเร็วเทียบเท่า wall charge ได้ไหมหรือไม่ได้
บางตัวเทียบเท่าตัวนี้เลย
หรอ
บางตัวนะ
แต่ก็ไม่เกินหมื่น
ใช่ราคาก็ประมาณนั้นเหมือนกันราคาก็แรงเหมือนกัน ก็ไม่เกินหมื่นเหมือนกัน ประมาณนั้น
เออแล้วอย่างนี้ก็คือต้องติดเหรอใช้ชาร์จกับไฟบ้านไม่ได้ใช่ไหม
อย่างที่บอกว่า
ติดดีกว่า
ตรงนี้ควรจะมี ไม่ว่าอย่างไรแล้วแต่เราควรจะมี เพราะว่าป้องกันการไฟฟ้าลัดวงจร เพราะว่า ตัวพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ถือว่าน้อยนะ ตัวนี้ประมาณ2แอมป์เป็นมันต่อแบบน้อยมากอ่ะ มันแบบมันน้อยอ่ะใช้วัตต์ไม่เยอะนะครับ ตัวนี้จะเยอะ กว่าเยอะนะครับมันประมาณ3เท่า แล้วก็เป็นตัวที่ซื้อมาแล้วมันยิ่งดีถูกไหมมันก็ควรจะป้องกัน เพราะว่ามันใช้ไฟเยอะมากมาก ผมว่ามันแบบ เนาะเทียบเท่ากับแบบเปิดแอร์หลายตัวเลยอะเนาะ
แล้วเราจ่ายค่าไฟยังไง
จ่ายค่าไฟยังไงหาไฟยังไงก็คือถ้าเกิดว่าทุกคนน่ะไม่ได้มีมิเตอร์2เนาะก็สามารถจ่ายค่าไฟรวมกับ มันก็ต่อกับระบบบ้านเลยนะครับมิเตอร์เดียวกันราคาเดียวกันเลย
อ๋อต่อให้มีวงจรสองก็ต่อเข้ากับมิเตอร์อ๋อมันอยู่ขึ้นอยู่กับมิเตอร์
ต่อเข้ากับตัวมิเตอร์ ขึ้นอยู่กับมิเตอร์มันขึ้นอยู่กับมิเตอร์เรื่องจ่ายค่าไฟ
แต่ถ้ามีมิเตอร์สอง
แต่ถ้ามีมิเตอร์2ทุกคนต้องไปการไฟฟ้าครับ แล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า ต้องไปใช้ในแอปเนาะก็คือ ของผมจะเป็น PEA Smart Plus นะครับ
ไหนไหนขอซูมเลย
PEA Smart Plus จะหน้าตาประมาณนี้
แอปหน้าตาแบบไหนไหนคะ
ตัวแรกนะครับ ตัวแรก
หน้าตาแบบนี้นะคะ
นะครับ แบบอันนี้เป็นชาร์จข้างนอกนะครับ PEA Volta มันจะมีคำว่ามิเตอร์อยู่อะไรเงี้ยก็คืออันนี้จะเป็นมิเตอร์ลูกแรกนะครับของแม่นะครับ
เป็น
ก็คือเป็นของบ้านนี้เนาะเป็นของทางบ้านนะครับ แล้วก็จะมีมิเตอร์ มิเตอร์ชาร์จรถเขาจะเขียนอยู่เนี่ยนะครับ อันเนี้ย
เดือนนี้เท่าไหร่คะ
1,277 บาท
ยังไม่ครบเดือนเนาะ
น่าจะตัดยอดไปละ
1,200
1,277
ใช้แบบไปเชียงใหม่มาหมด
ใช้แบบเชียงใหม่ไปบูแหลกมาก อันนี้ยังไม่บูเท่าไหร่เนาะนี่ก็ประมาณ1,200กว่านะครับ ก็ประมาณนี้เนาะถูกมากๆสำหรับเดททูยูแต่คิดว่าทุกคนน่าจะยากแล้ว นะครับ แล้วก็ขอสรุปนิดนึงนะครับ เรื่องของเปลี่ยนมิเตอร์หรือไม่เปลี่ยนมิเตอร์ดีสำหรับมิเตอร์ธรรมดาหรือเป็นมิเตอร์ TOU ดี ผมบอกงี้ก่อนว่าทุกคนใช้ไฟตอนไหนมากที่สุด บอกก่อนถ้าเกิดใช้ไฟตั้งแต่ช่วง 4 ทุ่มจนถึง 9 โมงเช้าเยอะเนี่ย ผมแนะนำเลยว่าใช้เป็น TOU นะครับ หรือว่าบ้านไหนเนี่ยมีแผนจะติดโซลาร์เซลล์ <laughs> จะติดแล้ว <laughs> เราจะติดแล้วแหละ จะติดโซลาร์เซลล์แล้วแหละถูกไหมแล้วก็ติดโซลาร์เซลล์แล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมด TOU เนี่ยจะเหมาะ เพราะว่าโซลาร์เซลล์จะใช้ไฟกลางวัน ถูกไหมครับ แล้วก็กลางคืนก็ใช้เป็นโหมด TOU ก็จะมีช่วง gap ประมาณช่วง 6 โมงถึง 4 ทุ่มแค่นั้นเองที่เราแบบไม่ได้ใช้แบบ ไม่ได้แบบว่าไม่ประหยัดเอาง่ายสำหรับโหมดของโซลาร์เซลล์เนาะอันนี้ผมก็เป็นแนะนำไปแล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ได้ใช้ในช่วงเวลาที่ตอนกลางคืนเป็นหลักนะครับ ก็แนะนำเป็นมิเตอร์ธรรมดาดีกว่า มัน flow กว่า แล้วก็ใช้งานได้สะดวกกว่านะครับ ส่วนการชาร์จรถเนี่ย ก็ตามนั้นครับ <laughs> คิดว่าไม่น่าจะมีมิเตอร์ 2 แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้แนะนำวิธีอีกวิธีหนึ่งไปนะครับ ก็คือของมิเตอร์ 2 นะครับ ก็จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถถามกันได้นะครับหรือว่าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ครับให้กับช่องของ oattech ด้วยนะครับ ผมให้ถึง 10,000 subscribe เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ